วันนี้เราจะมาแนะนำสักเล็กน้อย หายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้วกำหนดฟังนะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสมถะกับวิปัสสนาญาณ ทำไม วิปัสสนาญาณถึงได้บุญเยอะกว่าสมถะใช่ไหม สมถะก็คือเราต้องทำจิตให้สงบก็คือมารู้ลมหายใจ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเห็นไหมจนจิตสงบไม่คิดอะไรเลยเห็นไหม อย่างที่บอก สงบแค่ชั่วแวบหนึ่งคือ ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นเห็นไหมเราไม่ได้คิดอะไรเลยเห็นไหมจิตเราก็จะเป็นบุญเป็นกุศลเห็นไหม จิตเราก็จะสงบเย็นเรารู้สึกเย็นสงบเห็นไหม แผ่เมตตาคนเขาก็ได้บุญเห็นไหมเอาความสุขไปให้เขา เขาก็ได้รับบุญเห็นไหมแต่วิปัสสนาญาณทำไมถึงได้บุญเยอะกว่า เพราะวิปัสสนาญาณเนี่ยเราจะได้มรรคได้ผล การ วิปัสสนาญาณก็คือการคิด คิดในไหนคิดในสมถะให้สงบก่อนเห็นไหม จิตเราสงบแล้วเห็นไหมควรแก่งานก็คือไม่มีกิเลสมาที่ต้องมาคิดนู่นคิดนี่ไม่ได้คิดอะไรเลยเห็นไหม จิตเราก็ยกจิตขึ้นมา พิจารณาธรรม ก็คือการเกิดเป็นทุกข์หรือเรื่องศีลเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เพราะการวิปัสสนาญาณตัวเนี้ยการคิดตัวเนี้ยคิดอยู่ใน ความสงบคิดอยู่จิตที่เป็นกุศลเนี่ย จะทำให้เราได้มรรคได้ผลเห็นไหมตัดภพตัดชาติ พิจารณาจะเกิดปัญญาไอ้ตัวเนี้ยจะทำให้เรา ได้พระอริยะตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเห็นไหม แผ่เมตตาไปมันจะได้เป็นบุญมหาศาลเห็นไหม บุญจากการที่ พิจารณาธรรมเห็นไหมแต่ทั้งสองอย่างเนี่ยก็ต้องควบคู่กันไป สมถะก่อนแล้วถึงวิปัสสนาญาณเห็นไหมทำจิตให้สงบก่อนเย็น เห็นไหมนิ่งเย็นสงบ แล้วก็ค่อยมาพิจารณาธรรมเห็นไหมเราจะได้ทั้งบุญเห็นไหมแล้วก็กุศล เห็นไหมบุญแล้วก็ บุญกุศลที่เราจะต้องได้ตรงนี้เห็นไหมจะเกิดความรู้วิปัสสนาญาณตัวเนี้ยจะทำให้เรามีความรู้มากขึ้นเห็นไหม เราก็จะมีความรู้ในการ ตัดกิเลสได้เห็นไหมตัวนี้ก็จะทำให้เราถึงบอกว่าบุญเยอะเห็นไหมวิปัสสนาญาณบุญเยอะกว่าสมถะเห็นไหม เพราะฉะนั้นแต่เราก็ต้องทำทั้งสองอย่าง ไม่ใช่มาพอนั่งปุ๊บบางคนอยากหัวดีอยากได้บุญเยอะมาถึงลงไปนั่งอ่ะ จิตยังไม่สงบเลย เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาคิดแล้วคิดเสร็จแล้วมันก็ออกจาก ออกนอกกายที่เราไม่ได้ไปคิดไม่คิดอย่างอื่นน่ะ วิปัสสนาญาณตัวนี้มันต้องคิดในธรรมธรรมะที่เราเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ไปคิดพอนั่งปุ๊บก็จิตยังไม่สงบนี่พอคิดเรื่องนี้อ๋อเรื่องนู้นก็เข้ามานะอ๋อโอ้โหคิดไปเรื่อย เรื่องนู้นต่อเรื่องนั้นเรื่องนี้ต่อแต่ไม่ได้เกี่ยวกับธรรมะสักอย่างเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราต้องทำจิตให้เราให้สงบก่อนเห็นไหมสมถะก่อนแล้วถึงวิปัสสนาญาณ เราจะได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งบุญเห็นไหมได้ทั้งจิตสงบ เราก็จะมีจิตเราก็จะเย็น มีความสุขเห็นไหมแล้วเรามาวิปัสสนาญาณต่อเราก็จะมีบุญกุศลเนี่ยเราจะได้มรรคได้ผลตัวนี้ มันต้องทำควบคู่กันไปใช่ไหม ไม่ใช่ว่าอ๋อบางคนเอาไม่เอาสมถะอย่างเดียวเองสบายละเย็นนั่งมีความสุขละเห็นไหม ถ้าเราสมถะอย่างเดียวตรงนี้จิตเราสงบใช่ไหมเราไม่ได้คิดอะไรไม่มีปัญญาแต่ว่าจิตเราสงบเรามีความสุขเราพอใจละเห็นไหมแต่ถ้าเราออกจากสมาธิเมื่อไหร่เห็นไหม เราได้รับสิ่งกระทบภายนอกก็คือบางทีคนว่ามั่ง ไม่พอใจมั่งอะไรมั่งเห็นไหมจิตเราก็ หลุดละเห็นไหมจากที่เรามีความสุขมีสงบเราไม่มีสิ่งมาเล้าเราที่ว่าทำให้เรา ไม่พอใจไม่อะไรเห็นไหมแต่พอเรามากระทบปุ๊บเนี่ยเราก็จะอารมณ์เสียละโมโหละเห็นไหมตัวนี้ไม่ดีเห็นไหมสมถะแล้วต้องวิปัสสนาญาณ ทุกครั้งที่เรานั่งสมาธิอย่างเงี้ยให้สงบก่อน จิตให้สงบก่อนแล้วก็พอจิตสงบไม่คิดอะไรก็เอาธรรมะพระพุทธเจ้าที่เคยแนะนำไป มาคิดพิจารณาเรื่องการเกิดก็ได้การเกิดเป็นทุกข์เห็นไหม เรื่องศีลก็ได้เรื่องอะไรที่เคยแนะนำไปนึกเรื่องไหนออกเห็นไหมจากที่เรา สุตตมยปัญญาจินตมยปัญญาเห็นไหมตอนนี้เราอยู่ในขั้นภาวนามยปัญญาเห็นไหมเราอ่านก่อนเรามีความรู้ก่อนอ่านมากรู้มากเห็นไหม ค้นคว้าเพิ่มเติมมาเห็นไหม เราก็จะมีสุตตมยปัญญา แล้วก็มีจินตะตอนนี้เรากำลังมาภาวนาเห็นไหมเอาความรู้ที่เราได้ศึกษามาได้เรียนรู้มาคิดพิจารณา เราจะรู้เห็นตามความเป็นจริงเห็นไหม เพราะอย่างนั้นนะถ้าเรานั่งขึ้นมาปุ๊บพิจารณาเลยเห็นไหมจิตเรายังไม่สงบเลยเห็นไหม จิตเรายังไม่ควรแก่งานเห็นไหม ถ้าจิตเราสงบปุ๊บเราคิดอะไรก็รู้เห็นตามความเป็นจริงเห็นไหม ให้พวกเรามาอย่างเงี้ยนั่งสมาตอนเช้าอย่างเงี้ยเช้าเช้า จิตเราจะสงบได้ง่ายเพราะเมื่อคืนเนี่ยบางทีเราพักผ่อนเพียงพอแล้วเห็นไหมร่างกายเรา พร้อมในการมาปฏิบัติธรรมเห็นไหม นั่งพอสงบดูลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธจิตเราจะค่อยๆเย็นลงเย็นลงจนลมหายใจ ไม่รู้ถึงลมหายใจแล้วก็จิตเราก็จะอยู่ที่ศูนย์กลางกายอาจจะแป๊บนึง ที่1 นาที2 นาทีค่อยๆเราก็ดึงลงไปอีกเห็นไหม ดึงจิตลงไปอีกเห็นไหมก็อย่างเงี้ยดึงกันไปดึงกันมา หลุดมั่งอะไรมั่งใหม่ๆมันก็อย่างเงี้ยพอสักพักหนึ่งมันจะไม่คิดอะไรละ จิตเราก็จะไปอยู่ที่ศูนย์กลางกายเพราะจิตเราเนี่ยเหมือนลิงเราต้องฝึกมัน ฝึกมันจนมันเชื่องมันจนมันนั่งมันสงบละที่ศูนย์กลางกายเห็นไหมแล้วก็เอาอาหารให้มันก็คือธรรมะนี่แหละ ให้มันให้จิตคิดพิจารณาเห็นไหม ถึงเราถึงบอกว่านี่การคือการให้อาหารใจของเรา คิดพิจารณาธรรมะตัวนี้เห็นไหม เพราะสิ่งที่จะไปต่อก็คือจิตของเรานั่นเองจิตหรือใจของเราที่จะต้องเดินทางต่อเห็นไหมพอเราให้อาหารใจเขาเห็นไหม เราจะมีความรู้มากขึ้นเราจะมีปัญญา มีปัญญาตัวนี้มาทำอะไรเห็นไหมเพื่อจะมามีปัญญาแล้วตัดกิเลสนะมาตัดสังโยชน์เห็นไหม พระโสดาบันตัดได้3ตัวเห็นไหม เราจะเข้าพระอรหันต์ไม่ต้องกลับมาเกิดเนี่ยเราต้องตัดสังโยชน์10ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือพวกนี้ ก็คือเป็นอาวุธ สำหรับประหารกิเลส ก็คือลมหายใจนั่นเองเห็นไหมพอลมหายใจเราใช้ลมหายใจเสร็จเห็นไหม เราก็ใช้ปัญญาต่อเห็นไหมมันต้องส่งต่อให้เห็นไหม พอเราสงบเสร็จแล้วเห็นไหมลมหายใจเรานิ่งสงบแล้วเราจะมีปัญญาเห็นไหมส่งกันเป็นทอดๆเพื่อจะมา ตัดกิเลสตัวนี้ให้มันหมดสิ้นไป จากใจของเราเห็นไหม เราจะได้เข้าได้มรรคได้ผล ทุกครั้งที่ให้นั่งสมาธิเงี้ยอย่างน้อยๆพิจารณานิดหน่อย ถ้ายังไม่สงบก็ยังไม่ต้องพิจารณา นั่งให้มันสงบก่อน แล้วก็ค่อยพิจารณาเราก็จะรู้เห็นตามความเป็นจริง ในสังขารของเรานะไม่ได้ไปรู้เห็นอย่างอื่น นะ จะได้รู้ว่าคนเราเกิดมามันต้องตายนะอะไรเนี่ยกายมันตายแต่เราไม่ตายเห็นไหม ให้เราคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆหวังว่าทุกคนคงเอาไปคิดพิจารณาดู